ตะลอนไปกันคลิปนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในหมวดหมู่ของกิจกรรมปิงปองนะ พักเรื่องรถมอเตอร์ไซค์วิบาก มาในส่วนของปิงปองนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เข้าเรื่องฮะ ก็คือรอบเนี้ยผมจะมาจัดสเปคยางไม้ปิงปองนะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์เซี่ยงไฮ้สปอร์ต เพราะว่าเขาขายมานาน สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ผมคุยกับ ที่นี่แหละนะฮะ แล้วก็ ผมก็จะ สั่งซื้อยางนะครับ จากเซี่ยงไฮ้สปอร์ตบ้าง เอ้ย เมื่อก่อนผมสั่งจากเซี่ยงไฮ้สปอร์ตของของบัตเตอร์ฟลายอ่ะ เยอะมากนะ สมัย หลายปีที่แล้ว หลายปีมากอ่ะ เกินห้าปีอ่ะ เออ สั่งมาตี เมื่อก่อนผมเล่นยางบัตเตอร์ฟลายนะ บัตเตอร์ฟลาย ตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับบนสุดอ่ะ โคตรแพงเลย ยางเขาดีจริง ดีจริง เหนียวหนึบ เอ้ย ก็ไม่เหนียวมาก เออ เบา แต่ได้เบา คือเบาอ่ะ แต่ข้อเสียคืออายุ อายุของเขาอะสั้นพอสมควร สามเดือนเริ่มมีอาการแล้ว มันเริ่ม drop ลง หกเดือนขึ้นไปอ่ะ เริ่มแล้ว ปีหนึ่งรู้เรื่องครับ ก็ตี ถ้า ถ้าตีประจำนะ รู้เรื่องเลยนะ เออ อ่ะ อันนี้ก็จะมาเข้าเรื่อง ผมก็จะมาจัดสเปค เป็นยางจีนรอบนี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ ผมเพิ่งมาเข้าวงการปิงปอง ค่อนข้างจะเต็มตัวแล้ว ก็จีนมาแรงก็มาศึกษายางจีนของยี่ห้อ ดี เอช เอส นะครับ ดี เอช เอส เอ่อ นี่ ผมไปตีของน้องมานะครับ ไอตัวเนี้ย ตัวใหญ่สุดเนี่ย ตัวบนสุดเนี่ย ตัวเนี้ย สามพันหก เนี่ย เออ โคตรดีอะ ยางแม่งโคตรดีอะ ดีจริง ลูกโคตรสปิน แรงพุ่ง ต่างจากบัตเตอร์ฟลายเยอะมากครับ อันนี้ผมก็จะ มาจัดสเปคไม้ของตัวเองว่าไม้ที่ผมใช้ ผมใช้ซาเดียสรุ่นเก่า รุ่นเก่าในที่นี้คือ วัสดุเนื้อไม้เขาอะ จะค่อนข้างต่างจากรุ่นใหม่ รุ่นใหม่อะชั้นคาร์บอนเขาจะบางลง รุ่นใหม่เขาจะเน้นไปที่แบบ พุ่งน้อยลง ควบคุมดีขึ้น นี่ที่ผมไปตีมาของพี่ที่รู้จักนะครับ เออ เขาใช้รุ่นใหม่ นั่นแหละ พุ่งพุ่งน้อยลง แล้วก็ control ดีขึ้น นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่แรงเท่าตัวเก่า ตัวเก่าแรงกว่า ของผมอาจจะเป็นตัวกลาง ตัวกลาง ตัวเก่าสุดก็จะเป็นปีกผีเสื้อดำนะครับ ปีกผีเสื้อดำ อ่า อย่างเงี้ย ไอ้รุ่น ไอ้รุ่นใหม่ๆอ่ะ ตัว ตรงเนี้ย ตรงด้ามไม้อ่ะ เห็นว่าตรงเนี้ย ปีกผีเสื้อตรงด้ามไม้อ่ะ มันจะเท่ากัน อย่างรุ่นเนี้ย ตูด ตรงด้ามไม้อ่ะ ตูดด้ามไม้ ปีกผีเสื้อเท่ากัน แต่หน้าไม้อ่ะ คือปีกผีเสื้อไม่เท่ากันนะครับ ส่วนยางที่ผมจะจัดจัดสเปคลงไม้อะนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอ้ย เน็ต เนชั่นแนล ไม่เอา เอาดีป่าวะ ไม่เอา ผมจะเอาตัวนี้ ผมเอาตัว เอ้ย ตัวไหนวะ นี่ ตัวพันเจ็ดพอนะครับ นี่ Provical คืออะไร Provical คืออะไรนี่ผม save ไว้อยู่นี่ Provical นี่นะครับ Provical Provical นี่คือเกรดนักกีฬามณฑลก็หรือว่าพวกนักกีฬาจังหวัดเขาใช้กันนะครับ ส่วนเกรด National ผมก็จะไม่ใช้ เพราะว่าผมไม่ได้แข่งระดับใหญ่ๆขนาดนั้นเลยไม่จำเป็น ราคาต่างกัน ห้าสิบห้าสิบ เลยนะ ต่างกันเยอะเลยนะ ก็ก็ไม่ใช้นะครับ ส่วน Chemical ผมก็ไม่เอาดีกว่า ผมเอากลางๆดีกว่านะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไว้ซ้อมแข่ง อันนี้การดูยางจริงยางปลอมเดี๋ยวค่อยว่ากัน ได้ของมาก่อนค่อยมาอธิบาย อ่ะ อันนี้ นี่ที่ผมจะเอาอย่างนี้นะครับ Neo Hurricane สาม Provical นะฮะ Blue Sponge ก็คือฟองน้ำสีน้ำเงิน ความหนาคือ สองจุดห้า ผมจะเอาด้านนี้เป็นด้านดำ ก็คือเอาเอาไว้เป็นด้านตบ ด้านตบนะครับ ฟองน้ำน้ำเงินเป็นเป็นฟองน้ำพวกเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆนะ ก็คือผมเพิ่งมาเข้าวงการได้สักพักหนึ่งแล้ว น่าจะหลักเดือน แบบมาจริงจังนะ ก็มาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ อาจารย์ที่รู้จักเขาก็แนะนำ เขาสายเล่นของจีนนะครับ ผมก็โอเค เก็บความรู้ข้อมูลก็ ก็ดีนะ ก็ลองตีแล้วก็โอเคนะ เออ ดีเลยอะ แล้วฟองน้ำสีน้ำเงินผมชอบด้วยมันสวย มันสวย ปัญหาคือมันสวยนี่แหละ เลยเอานี่แหละ เออ มันสวย แล้วก็อันนี้คือด้าน forehand นะ forehand คือด้านตบนะเนี่ย forehand ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมจะเอาก็จะเป็นฟองน้ำ ฟองน้ำสี สี สีส้ม สีส้ม ราคานี้นะครับ ราคานี้ พัน พันหนึ่งสามสิบห้าบาทพอ ไม่เอาแพงมาก ระดับกลางๆครับ ผมเอาระดับกลางๆ เดี๋ยวมีสปอนเซอร์เข้าเมื่อไหร่ค่อยไประดับบนนะครับ ระดับสูงสุดนะครับ เอาระดับกลางก่อน นี่ก็น่าจะตีมันตีดีแล้วเนี่ย บอกเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวได้ยางมาก่อนนะครับ รอโปรโมชั่นก่อน แล้วก็ได้ยางมาก่อน แล้วก็จะมาชั่งน้ำหนักดูว่าต่อแผ่นน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ หนักเท่าไหร่ แล้วก็พอ พอลงไม้ปุ๊บ หนักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะชั่งไม้ก่อน ชั่งยางด้วยอะไรเงี้ย ก็มาคำนวณ จะได้จัด body ถูก ข้อมือถูก เพราะว่าน้ำหนักยาง น้ำหนักยางจีนกับน้ำหนักยาง Butterfly อ่ะ มันต่างกันมากนะครับ ครึ่งครึ่งอ่ะ เกือบครึ่งครึ่งอ่ะ มันหนักนะครับ จะได้จัด body ถูก จัดข้อมือถูก แล้วก็จะได้ weight ถูก ออกกำลังถูกนะครับ นี่สำหรับที่แบบค่อนข้างลึกนะ ผมค่อนข้างจริงจังมากนะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการเลือก เลือกยาง แบรนด์ใหม่ แบรนด์ใหม่ให้กับตัวเองนะครับ ก็คือ ดี เอช เอส นะครับ แบรนด์ใหม่แต่เป็นรุ่น Hurricane ขอบอกว่ารุ่น Hurricane นะของปลอมเยอะมากนะครับ แต่ที่ผมเลือกเซี่ยงไฮ้เพราะว่าเขาขายมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว ผมสั่งไม้ปิงปองกับยางของ Butterfly จากที่เนี่ย ผมว่ามีเกิน สามสี่ หมื่นอ่ะ เกินแน่นอนอ่ะ เกิน จริงเกินแน่นอนผมจำได้ นะครับผมสั่งที่นี่มาเยอะเมื่อก่อนผมสั่งทางไปรษณีย์นะ เออสั่งทางแบบ โทรคุยอะไรเงี้ยแล้วก็โอนตังเงี้ย โอ้ยนานนะทางไปรษณีย์นะพวกในเว็บอะไรอย่างงี้ก็ ก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่นะเออก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ เลือกยางให้ไม้ปิงปองตัวเอง up level ของ การตีขึ้นไปอีกเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ของมาแล้วผมจะมารีวิว เรื่องการดูยางให้ละเอียดอีกทีหนึ่งต่อไปโอเค ประมาณนี้ครับเจอใหม่คลิปหน้าตะลอนไปกันจะอยู่ในหมวดของปิงปองไปเรื่อยๆครับตอนนี้โอเคครับเจอกัน